ครับ โอ้โห วันนี้ Praram9 นะออฟฟิศนะครับคึกคักนะฮะคึกคักไหมครับ คึกคักไหมครับ โอ้โหคึกคักนะครับนะครับ วันนี้ทุกท่านไม่ผิดหวังครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ Product Training นะครับนะทาง Praram9 นะเราได้เรียนเชิญนะครับ ผู้เชี่ยวชาญมากเลยนะครับ ท่านเองเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของยาสมุนไพรจีนนะครับ ถือว่าอันดับแบบคือไม่ต้องพูดถึงนะครับ คือเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ท่านเองเนี่ยจบจากมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ปักกิ่ง นะครับมหาลัยนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของแพทย์จีนนะครับเขาบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งเลย นะเชี่ยวชาญเลยนะครับแม้ชีพจรได้เลยครับเฮียแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของฝังเข็ม เกี่ยวกับเรื่องของตัวยาสมุนไพรทั้งหมดเลยนะครับคุณหมอบอกว่าที่นี่เนี่ยเข้ายากออกยาก นะครับนะกว่าจะเข้าได้เนี่ยคัดกันน่าดูเลยครับนะทั่วโลกนี้มีแค่ไม่กี่คนนะเข้าไปแล้วปุ๊บซ้ำชั้นกันใหญ่เลย กว่าจะจบออกมายากมากนะครับรุ่นคุณหมอเนี่ยรู้สึกว่าเกือบ100 คน แล้วก็จบออกมาเนี่ยแค่ 12 คนเองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นคนเดียวของประเทศไทยครับตอนนี้ที่จบจากมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ปักกิ่งสุดยอดไหมครับ สุดยอดตบมือให้หน่อยครับนะครับนะท่านเองนะครับมีความรู้ความสามารถอย่างมากนะครับ ประวัติเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณหมอเองนะครับว่าประวัติของท่านเป็นยังไงนะนี่ครับมหาลัยแพทยศาสตร์ปักกิ่งนะครับนะคุณหมอเองเนี่ยจบมานะจากที่มหาลัยนี้ครับถือว่าเป็นสุดยอดครับแล้ววันนี้ Praram9เราโชคดีอย่างยิ่งนะครับคุณหมอพอเห็นตำรับของยาเราทั้ง 3 ตัวเนี่ยบอกว่าอันนี้สุดยอดเลยนะครับวันนี้ท่านจะเห็นเลยว่าทำไมท่านกินแล้วดีเหลือเกินนะครับใครทานยาจีนเราแล้วบ้างครับห้องนี้ ดีไหมครับ ดีไหมครับ ดีนะครับนะกินแล้วร่างกายแข็งแรงไหมครับ แข็งแรงไหมครับ แข็งไหมครับ แรงไหมครับ แรง นะครับนะแล้วที่สำคัญคือกินแล้วเนี่ยเราจะเป็นหนุ่มเป็นสาวไหมครับ เป็นนะใครที่ทานต่อเนื่องแล้วรู้สึกเพื่อนทักว่าทำไมช่วงนี้ดูสดใสจังเลยขอมือหน่อยครับ ว้าวตบมือให้หน่อยครับ นี่แหละเขาเรียกว่ายาอายุวัฒนะนะครับนะนี่คือตำรับของเรานะครับนะเดี๋ยววันนี้คุณหมอมาเฉลยความจริงทั้งหมดนะครับนี่ครับนี่คือประวัติของคุณหมอออมนะครับนะฮะก็ นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับ เดี๋ยวเราขอเชิญให้ท่านเนี่ยได้รู้จักกับทางคุณหมอดีกว่า อยากพบไหมครับ คุณหมอน่ารักไหมครับ <laughs> น่ารักนะครับนะอยากเจอตัวจริงไหมครับ อยากเจอนะครับนะถ้าอยากเจอตอนนี้คุณหมอก็พร้อมแล้วนะครับ ก็ขอเสียงตบมือต้อนรับคุณหมอแพทย์หญิงธนินทร์อนันต์สรลักษณ์หรือคุณหมอออมครับ นะครับ ตบมือไม่ดังคุณหมอไม่ขึ้นนะครับ
Will never be the same. I'm glad you came.
ขอตบมือดังๆ หน่อยครับ
I'm glad you came.
มาแล้วครับคุณหมอออมขอเสียงตบมือให้คุณหมอออมหน่อยครับ เดี๋ยวเชิญคุณหมอครับ
I'm glad you came.
เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตประกบคุณหมอนะครับให้อนุญาตนะครับ อนุญาตนะครับหลายๆคนอิจฉาอาจารย์เสริมวิทย์นะครับไม่เป็นไรนะครับนะก็วันนี้สวัสดีคุณหมอออมครับครับผมนะฮะตบมือให้คุณหมอออมอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คึกคักเลยนะครับคุณหมอ
ค่ะ
คึกคักมากนะครับนะก็เมื่อกี้เนี่ยได้เกริ่นประวัติของคุณหมอแล้วนะครับว่าจบจากวิทยาลัยมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ปักกิ่งนะครับนะตรงนี้เนี่ยอยากจะให้คุณหมอเนี่ยได้เล่าประวัติของคุณหมอนิดๆครับนะว่าเป็นยังไงบ้างเห็นว่าที่นี่ยากมากเลยคุณหมอเป็นยังไงฮะ
ที่ปักกิ่งนะคะจะเข้าเนี่ยก็จะเป็นมหาลัยอันดับหนึ่ง ของเมืองจีนทั้งหมดนะคะ
ครับ
แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นเซี่ยงไฮ้เวลาเข้าก็คือจะมีการสอบ train
อืม
ภาษา
ครับผม
ถ้าเกิดเป็นนักเรียนต่างชาตินะคะเป็นภาษาก่อนขั้นหนึ่งต้องให้ได้ขั้นหก
ขั้น6
ซึ่งเมือง
คล้ายเหมือนกับถ้าสมมุติว่าเราไปสอบ
เป็น
ทั่วๆไปของเราเนี่ยก็คือเหมือนกับสอบ TOEFL อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
TOEFL IELTS เขาจะ require ถึงขั้น6แต่ว่าเมืองอื่นเนี่ยอาจจะเป็นขั้น3ก็เข้าได้
อืม ขั้น 3 ก็เข้าได้แล้ว
ค่ะ
ขั้น6นี้แสดงว่าคือฝันนี้ก็ต้องเป็นภาษาจีนใช่ไหมคุณหมอ <laughs> นะครับคือแบบภาษาจีนกลางนี่ต้องคล่องมาก
เล็กน้อย ใช่ค่ะแล้วก็เข้าไปเนี่ยก็คือเขาดูภาษาเราก่อนถ้าเราเป็นนักเรียนต่างชาติเสร็จแล้วเนี่ยพอเข้าไปก็ต้องไปสอบ
อื ม ครับ
ก็สอบแพทย์เขาอีกทีหนึ่ง
สอบแพทย์อีกทีหนึ่ง
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นมณฑลอื่นก็อาจจะภาษาได้ก็เข้าได้เลย
อ๋อครับแต่นี่คือภาษาต้องผ่านขั้น6แล้วต้องเหมือนกับว่าต้องสอบแพทย์อีกทีหนึ่ง
นะคะ ใช่ค่ะ
ยากไหมครับคุณหมอ
ยากมาก
ยากมากนะครับ
<laughs> แต่ตอนจบยากกว่า
<laughs> นะครับ ตอนจบยากกว่านะครับ
ค่ะ
นะรุ่นคุณหมอนี้เห็นว่าประมาณกี่ท่านนะ
นักเรียนเนี่ย70คน
70คนในรุ่นนั้น
บัณฑิต แต่จบมาบัณฑิตเนี่ยมีอยู่13คนที่จบตามรุ่นนอกนั้นก็คือจะลดหลั่นก็คืออาจจะมีซ้ำชั้น
13คนเหรอครับ อื
แล้วก็ลาออกกลางคันนะคะก็มี
ม โอ้โห 13คนนี้หนึ่งในนั้นคือคุณหมอออม
ใช่ค่ะ
โอ้ตบมือคุณหมอหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
นะคุณหมอเก่งมากเลยนะครับนะแล้วก็ปัจจุบันคุณหมอก็กลับมาเมืองไทยนะเราโชคดีนะครับนะคุณหมอได้ไปเรียน รู้นะด้านศาสตร์แพทย์แผนจีนที่อันดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็กลับมาเมืองไทยด้วยนะครับนะตอนนี้คุณหมอไม่ทราบว่ามีปัจจุบันทำอะไรอยู่บ้างครับ
ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สมิติเวชสุขุมวิทนะคะตรงนี้เองนะคะ
อ๋อโรงพยาบาลสมิติเวช
ค่ะแล้วก็มีคลินิกของตัวเองแมนดารินคลินิกอยู่พระราม2แล้วก็ทำที่โรงพยาบาลนครธนอยู่ใกล้ๆสมุทรสาครเส้นพระราม2เหมือนกันก็คืออยู่แถวบ้าน
ครับผม อ่า ครับผม
ค่ะแต่ตอนอยู่เมืองจีนเนี่ยทำงานมาปีหนึ่ง โรงพยาบาลรัฐบาลญี่ปุ่นไทยญี่ปุ่นจีนญี่ปุ่น
อ๋อก็เป็นแบบเหมือนกับว่าไปทำงานที่นู่น
ใช่ค่ะก็ฝึกงานเสร็จแล้วก็ทำงานเป็นแพทย์ที่นู่นปีหนึ่งก่อนกลับมานะคะ
นะครับเป็นแพทย์ ครับผมได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากจะให้คุณหมอออมนะครับได้ให้ความรู้ครับเกี่ยวกับเรื่องของยาสมุนไพรจีนนะครับนะอาจจะแบบว่าเอาตั้งแต่ต้นตำนานเลยครับนะว่าทำไมต้องเป็นแพทย์แผนจีน
อ่า
นะครับ
ก็ยาจีนกับ แพทย์แผนจีนเนี่ยต้องคู่กันก็คือมีคนป่วยก่อน
ครับ
แล้วก็ต้องมีคนรักษา
อืม
ก็ต้องหาวิธีการรักษา
ครับ
นะคะก็คือถ้าจะมาศาสตร์จีนเนี่ยพอป่วยแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้ธรรมชาติในการบำบัดดูแลเมืองจีนแล้วก็ประวัติการแพทย์จีนนะคะเป็นมาเนี่ย5,000 ปี ศาสตร์แพทย์จีนเนี่ยเป็น1 ใน 5นะคะที่เมืองจีนเนี่ยมี5สิ่งมหัศจรรย์ก็คือเป็นการคิดค้นแล้วทุกวันนี้ยังใช้อยู่นะคะสิ่งพิมพ์แล้วก็แพทย์จีน
อืม
เข็มทิศนะกระดาษ เราจะมาดูว่าแพทย์จีนเนี่ย
อ๋อแสดงว่าคือยาแพทย์แผนจีนนี่คือ1ใน5สุดยอดนะของเมืองจีน
5 สุดยอดของเมืองจีนใช่ค่ะ
นะครับของเมืองจีนก็เขาจะแบบว่ายอมรับเลย
ยอมรับเลยแล้วก็คือทั่วโลกก็ยอมรับ
นะครับ ทั่วโลกก็ยอมรับ
ค่ะแล้วก็ทำกระสุนดินปืนด้วย
ครับผมนะก็เห็นว่าคือเรื่องของแพทย์แผนจีนเนี่ยก็คือว่าคุณหมอออมนะครับได้บอกว่าจริงๆเมืองจีนนี่มี5อย่าง
มี5 อย่าง
นะครับที่แบบทั่วโลกบอกว่านี่คือสุดยอดเลยนะครับเป็นเหมือนกับว่า
ใช
ขอ่งที่ดีที่สุดนะทั่วโลกนะเมืองจีนมี5สิ่งนะไม่ว่าจะเป็นเข็มทิศ
ค่ะ ค่ะ การแพทย์เข็มทิศการผลิตกระดาษการพิมพ์
การผลิตกระดาษ การพิมพ์
กระสุนดินปืนซึ่งทุกวันนี้ยังใช้อยู่ก็คือ
ยังใช้อยู่
กำเนิดที่เมืองจีนนะคะ
ครับผมนะครับแล้วก็หลักการแพทย์แผนจีนนี่ครับคุณหมอออมคือเขามีการหลักในการวินิจฉัยยังไงอะครับ
เวลาที่ไปหาหมอจีนไม่ทราบมีใครเคยไปบ้างไหมคะจะถูก
มีไหมครับ
พระแมะเคยได้ยินไหมคะจับชีพจรหลายท่านก็สงสัยเนาะ
อ่า เคยได้ยิน เรื่องแมะ การแมะเป็นยังไงครับคุณหมอออมช่วยอธิบายหน่อย
ว่า การแมะเป็นยังไงแล้วทำไมจับตรงนี้แล้วมันรู้ได้ยังไงนะคะ
เออ
ก็คือเราจะมาพูดถึงว่า
ทำไมจับตรงมือใช่ไหมครับ
คำว่าแมะภาษาไทยที่พูดเนี่ยแมะเนี่ยภาษาจีนเนี่ยเป็นไม้ซึ่งแปลว่าชีพจรนะคะ
อืม
เป็นกิริยาที่คุ้นเคยคือพระแมะคือที่นู่นเรียกว่าป่าไม้ ป่าไม้เนี่ยแปลว่าตรวจชีพจร หมอจีนเนี่ยจะทำการพระแมะด้วยการวางนิ้วมือ3นิ้วที่เราเห็นตามรูปเนี่ยนะคะตรงเส้นเลือดแถวข้อมือฝั่งหัวแม่โป้งเป็นจุดเดียวกับแพทย์แผนปัจจุบันที่นับครั้งชีพจรถามว่าทำไมต้องเลือกจุดนี้เพราะจุดนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งของเส้นลมปราณปอด ปอดนั้นได้พลังงานมาจากกระเพาะอาหาร
อืม
ก็คืออาหารที่เราทานกินข้าวดีดูดซึมดีเนี่ยลมปราณปอดก็จะต้องสะท้อนพลังกายออกมา ว่าเราอะแข็งแรงชีพจรจะต้องมีพลัง ถ้ามาถึงว่าจับคนป่วยเราจะแยกยังไง
อืม อืมครับ
แยกยังไงชีพจรเนี่ย
ดูยังไงครับคุณหมอว่าเป็นยังไงบ้างแต่ละจุด
ค่ะ ดู 3จุดนะคะก็คือชีพจรที่จับเนี่ยมีแรงหรือไม่มีแรง
ครับ
ถ้ามีแรงเราจะบอกถึงพลังงานเนี่ยที่มีลมปราณและเลือดในร่างกายเนี่ยสมบูรณ์ดี นะคะ
อืม
ชีพจรวิ่งเร็วหรือช้า พอจับไปเนี่ยเราจะรู้ว่าเป็นความร้อนหรือความเย็นในร่างกายเนี่ยที่มีมากกว่า
ครับ
นะคะแล้วก็ชีพจรลอยหรือจมคือเราต้องจับลึกกดลึกมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าไม่ จะสะท้อนออกมาว่าเรามีโรคที่เป็นเรื้อรังหรือว่าเป็นโรคที่เพิ่งเกิดขึ้นสมมุติเพิ่งเป็นหวัด 2-3 วันเนี่ยชีพจรจะอยู่ จับผิวๆก็รู้สึกแล้ว
อื
อย่างนี้นะคะ
ม อืม
เสร็จแล้วเนี่ยจุดหลักก็คือให้ความสัมพันธ์ของสุขภาพเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว
อืมเพราะฉะนั้นก็คือนี่คือการวินิจฉัยหลักของเขา
วินิจฉัยหลักค่ะ
นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยคงจะไม่มีแบบเครื่องมาสแกน
ไม่มีเครื่องมาสแกนก็คือสมัยก่อนเนี่ย
ใช่ไหมฮะ
5,000 กว่าปี
5,000 กว่าปีใช่ไหมครับเขาก็ใช้การแมะชีพจร
ค่ะเราก็จะจับดูว่า จับชีพจรซึ่งการเป็นไข้จับตัวดูว่าร้อนรุ่มๆหรือว่า
อืม ครับ
สมัยนั้นเนี่ยไม่ว่าจะฤดูหนาวหรือฤดูร้อนเราจะแยกไม่ออกเราไปจับร่างกายเขาอาจจะไม่รู้ว่านี่เขาเป็นไข้จริงหรือเปล่าเขาป่วยจริงหรือเปล่านึกออกไหมคะสมมุติหน้าหนาวเราจับเขาก็ต้องตัวเย็นอยู่แล้วแต่จริงๆเขาเป็นไข้ลึกๆทีนี้เนี่ยเราจะใช้จุด
อ๋ออืม อืมครับ แสดงว่าชีพจรนี้ไม่โกหก
ในการเลือก ชีพจรไม่โกหก
ใช่ไหมจับปุ๊บเนี่ยก็คือรู้เลย
ใช่ ใช่ค่ะจริงๆมีอีกหลายอย่างก็คือดูสีหน้า
อืม ครับ อืม
ดูริมฝีปากแห้งหรือไม่แห้งเป็นยังไงดูสีหน้าดูสีผิว
ดูริมฝีปากเป็นไง อืม ครับ
แต่สมัยนี้เนี่ยทำศัลยกรรมก็มี
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูยาก
ครับ
เราก็จะจับชีพจรเนี่ยก็คือแน่นอนชัวร์ค่ะ
แน่นอนที่สุด จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าการตรวจชีพจรเนี่ยก็สามารถบอกอาการเนี่ย
ได
ได้อ้ย่างชัดเจนเลย
ทีนี้หลายท่านก็ไม่สะดวกหรือว่าอาจจะไม่ได้เจอหมอจีนทุกวันเนาะ
ครับ
สังเกตตัวเองยังไง
เป็นยังไงครับคุณหมอแนะนำดีกว่าครับ
นะคะในเมื่อเราจะใช้ยากับตัวเองสมุนไพรเนี่ยปลอดภัยค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้ววิธีตรวจสอบร่างกายของตัวเองนะคะให้สังเกตภายใน1เดือน
อืม ครับผม
1 เดือนที่ผ่านมาร่างกายเรามี4อย่าง4สภาวะที่เปลี่ยนไปก็คือเราเริ่มดูได้ว่า1ร่างกายมีสภาวะร้อนถ้าเราเป็นคนที่ปากแห้งง่ายหน้าแดงร้อนในง่ายปัสสาวะน้อยสีเข้ม
ครับ อืม
อารมณ์เสียง่ายหงุดหงิดท้องผูกประจำเดือนมาเร็วผิดปกติ ตัวนี้จะเรียกว่าร่างกายเนี่ยมีสภาวะร้อน
ใครเป็นมั่งครับข้อที่หนึ่งขอมือหน่อยฮะหงุดหงิดง่ายครับ
นะคะ มีหลายท่านนะ
ร้อนง่ายนะฮะช่วงนี้คอมมิชชั่นไม่ค่อยเข้า
เราก็จะ
<laughs> นะเครียดนะครับโอเคสภาวะแรก
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวดูนะครับโอเค
ตอนนี้เป็นสภาวะแรกคือสภาวะร้อนลองเก็บไว้ในใจบางคนเป็น4สภาวะ ใน 1 เดือน
ในคนเดียวเนี่ยครับ
ค่ะ
โอ
ก็ต้องดูว่าเป็นเพราะอะไร
้ โอเคครับ
ต่อมาก็คือเคล็ดลับในการปรับ นะคะ
ครับผมเดี๋ยวคุณหมอเอาไมค์หนึ่ง
ฮัลโหลค่ะ เราจะเลือกรับประทานยาที่มีฤทธิ์เย็น
โอเคครับ
ฮัลโหลค่ะ เราจะเลือกรับประทานยาที่มีฤทธิ์เย็นหรือค่อนข้างเย็นเช่นหวงเหลียนหวงฉีจือหมู่หลงตาลเฉาถ้าพูดภาษาจีนอาจจะไม่แน่ใจไม่ทราบก็คืออาหารทะเล จือหมูก็จะเป็นตัวหอยนางรม ซึ่งหลายตัวเนี่ย
อืม
ที่หมอพูดเนี่ยจะเป็นสรรพคุณที่มีอยู่ในตัวยาที่นี่นะคะ
เพราะฉะนั้นสภาวะร้อนก็ต้องกินอะไรที่เย็นๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ
ต่อมาร่างกายบางท่านที่มีภาวะเย็นคือยังไง ขี้หนาวอยู่ในแอร์ก็หนาวง่าย มือเท้าเย็นง่าย ชอบของร้อน ชอบดื่มน้ำอุ่น ปัสสาวะบ่อย และมีสีใส
อืม
ใบหน้าและริมฝีปากสีซีดนะคะ อารมณ์หดหู่ง่าย เศร้าง่าย ฟังเพลงก็เศร้าอะไรเงี้ยนะคะ ประจำเดือนมาช้า
<chuckles>
ท้องเสียบ่อย
อ่า
ตัวนี้เนี่ยเป็นเข้าข่ายว่ามีสภาวะร่างกายที่ค่อนข้างเย็น
เย็น
ทีนี้เราก็ต้องเคล็ดลับในการปรับสมดุลก็คือเลือกรับประทานยาที่มีฤทธิ์อุ่นหรือค่อนข้างร้อนนะคะ
อื
เช่นเผาฝูจือกันเจียงโลกุ้ย
ม
ซึ่งก็มีอยู่ในตัวยา กันเจียงนี่คือขิงค่ะ ขิงเราก็ทราบว่าร้อนและอุ่นนะคะ
อืมครับ เพราะฉะนั้น
โลกุ้ยก็จะคืออบเชยที่มี
ใครมีสภาวะนี้นะซินแปะฮ้อเลยครับ จัดไปเลยนะฮะ
ใช่ <laughs>
<chuckles> ข้อ3ครับสภาวะที่3ครับ
สภาวะที่สาม
ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> สภาวะที่สามนะคะ ภาวะแก่ง ภาวะแก่งเป็นยังไง เป็นมีเหงื่อออกมาก พูดจาเสียงดัง พลังงานเยอะ
โอ้
กลางคืนนอนหลับไม่ค่อยสนิทกระสับกระส่ายง่ายนะคะ ท้องก็ผูก ท้องก็อืด อารมณ์แปรปรวน
อื
นะคะ ตัวนี้คือภาวะแกร่ง
ม
ซึ่งก็คือเรารู้สึกว่าพลังงานเราเยอะเหลือเฟือ รู้สึกอึดอัด
อืม
นะคะ ตัวนี้เคล็ดลับในการปรับสมดุลเนี่ย เดี๋ยวหมอต้องพูดก่อนว่าร่างกายแกร่งเนี่ยมักจะเก็บความร้อนและพิษง่าย นะคะ
อ๋อ
สังเกตได้ว่าบางท่านก็ทานพิษเข้าไปเอง ดื่มสุรา
ครับ
สูบบุหรี่ ตัวนี้นี่จะเกิดภาวะแกร่งได้ง่าย เพราะว่าเรารับสารพิษเข้าไปเยอะ แล้วมันจะกักเก็บเข้าไปเป็นความร้อนนะคะ
อืม
คนรับประทานยาที่มีฤทธิ์ในการขับพิษหรือค่อนข้างเย็น
อืม
อย่างป้อเหอ ตัวนี้คือใบเปปเปอร์มินต์นะคะ อีอี้เหรินนี่คือตัวเขาเรียกว่าลูกเดือยนะคะ
อืม อ๋อ
สังเซินก็คือมีตัวยาอยู่ในนี้
อ่าอยู่ในนี้นะครับ
โสมทั้งหลายนะคะ
ปลาซินสุยแล้วก็ซินแปะฮ้ออีกแล้วครับ
ภาวะร่างกายที่4สุดท้ายนี้ที่เราจะสังเกตดูคือภาวะร่างกายพร่อง
<chuckles>
ตัวเนี้ยตัวพร่องเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเป็นกัน แล้วก็เลิกและจำเป็นจะต้องใช้ยานะคะ
อืม ครับ
พลังงาน ร่างกายเนี่ยพร่องเนี่ยจะมีหลายประเภท หนึ่งคือม้ามและปอดพร่อง
ม้ามและปอดพอง
นะคะ อาการแสดงคืออะไร วิงเวียนศีรษะ เหงื่อออกง่าย อ่อนเพลีย แขนขาไม่มีแรง เสียงพูดเบา ไม่มีกำลัง ไม่ชอบเคลื่อนไหว คือชอบอยู่เฉยๆเบื่ออาหาร
อืม
ท้องอืดง่าย เหมือนคนแก่
อืมครับค่อยๆเดินทำอะไรก็เอื่อย
ที่ไม่อยากจะลุกไปไหน นะคะ ใช่ ปรับสมดุลก็คือทานยาที่เสริมพลังงานปอดกับม้ามนะคะ เหรินเซินก็คือโสมคนตังเซินก็มีอยู่ใน
ๆอ่า
พาสิน
มีอยู่ปลาซินสุยครับปลาซินสุย
ใช่ค่ะ ต้าเจ้าก็คือลูกพรุนไปจู <laughs> สองก็ พลังงานหยินพอง พลังงานหยินหยางพองนะคะ ก็คือเกิดจากโรคเรื้อรังนะคะ ถูกผลาญอยู่ตลอดเวลาก็คือเหมือนเคสคุณผู้หญิงเมื่อกี้ที่ขึ้นมา
อ่าครับผม
เขาจะถูกพลังงานถูกแผดเผาตลอดเวลาเลย ผิวแห้งสังเกตตัวเองดูนะคะ อุ้งมืออุ้งเท้าหน้าอกร้อนมีเหงื่อออก ปากแห้งคอแห้งง่ายหน้าแดง ท้องผูกวิงเวียนศีรษะและตาลายเห็นไหมคะ
อืม
จะวูบเป็นลมง่ายนะคะ
อืมแสดงว่าอันนี้คือหยินพ่อง
การปรับสมดุลใช่ค่ะปรับสมดุลก็คือรับประทานยาที่มีฤทธิ์เสริมพลังงานหยินซาเซินก็มีอยู่
ครับ
นะคะ
มีอยู่นะครับ
ไปเฮ้อไม่เหมือนตรง
ไปเหอะ มีอยู่
คือเราเอายาเอาตัวยาเนี่ยมาจัดมาพูดนะคะ พูดไปเลยทีเดียวก็คือพอจะทราบดีว่า มีครอบคลุมอยู่ ต่อมาพลังงานหยางพ่องหยินกับหยางเนี่ยหมอต้องอธิบายนิดนึงว่า หยินคือสีขาว เปรียบเสมือน ความเย็น นะคะหยางคือสีดำเปรียบเสมือนความร้อน
ครับ อืม
มาพูดว่าหยางพ่องคำว่าหยางพ่องคือสีดำพ่องคือสีดำหายไปแปลว่าอะไรแปลว่าสีขาวมันเข้ามาครอบงำมากกว่า
พ่อง
เพราะฉะนั้นร่างกายเราต้องเย็นขึ้น
อืม
นะคะเป็นแบบนี้
ครับ
ก็จะมีภาวะคือแขนขาเย็นกลัวหนาวพูดจาไม่มีเสียงเริ่มเสียงหายไปแล้วนะคะ ท้องก็เสียง่ายปัสสาวะบ่อยชอบนอน ปวดเมื่อยเอวและขา เดินเคลื่อนไหวไร้เรี่ยวแรงนะคะ
อืม
การปรับสมดุลก็คือรับประทานยาที่มีฤทธิ์เสริมพลังงานหยาง ก็คือโลกุ้ย ตู้จ้ง ลู่หยง ตัวนี้เป็นเขากว้าง เป็นอบเชย เป็นแบบนี้นะ
อืมอบเชยมีครับมีอบเชย
มีค่ะ
ครับอันนี้มีอบเชย ครับปลาเซนสุยครับ
นี่เรามาพูดถึงว่า
<laughs>
พอการใช้ยาเนี่ยเราจะต้องควบคู่กับการที่อวัยวะทั้งหมดเลย 3 อย่างนี้เนี่ยเปรียบเสมือนตัวยา 3 ตัวนี้นะคะ
โอ้เป็นยังไงครับคุณหมอขยายความครับ
เป็นยังไงตัวนี้เปรียบเหมือนว่าเราได้ดู อวัยวะตันทั้ง 5 คำว่าอวัยวะตันคืออะไร อวัยวะที่มีรูปร่างแน่นอน สะสมสารจำเป็นในร่างกาย
อืม
อวัยวะที่มีหน้าที่เฉพาะแตกต่างกันแต่ทำงานเชื่อมโยงกัน นะคะ
อืม
หัวใจ ม้าม ไต ตับ ปอด คุ้นๆไหมคะว่าตัวไหน
โอ้คุ้นไหมครับ นะฮะดูตัวไหนครับ ดูแลอะไรนะครับ
เพราะฉะนั้นในตัวนี้เนี่ยคือ
โอ้โห
ดูแลอวัยวะตันทั้ง 5 เลยนะคะ โดยตรง ต่อมาหมอพูดว่าอวัยวะกวงทั้ง
โดยตรงเลย
6 คืออะไร มีลักษณะเป็นโพรงกวง มีหน้าที่รับน้ำและสารอาหาร ย่อยดูดซึมและขับถ่ายของเสีย
อ่า
ก็คืออะไร กระเพาะปัสสาวะ กระเพาะอาหาร ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก ถุงน้ำดี ซันเจียว เห็นไหมคะ มันจะเป็นท่อ เป็นสิ่งที่พออาหารลงไปแล้วก็มีการขับเคลื่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ย
อืม
เหมือนกับอะไร เหมือนกับเป็นการดูแลเลือดนะคะ
อ๋อการไหลเวียนนะ
ขับถ่ายของเสีย
อื
ค่ะ
ม
ตัวนี้เนี่ย ก็เหมือนกับตัว
สินแปะหอโอ้โห
ซินปาซินแปะหอใช่ซินแปะหอค่ะ
อาละครับ
อวัยวะกวงพิเศษ
สองตัวแล้วนะครับ
กวงพิเศษคืออะไรเป็นอวัยวะที่มีรูปร่างมิดชิด อยู่ลึกหลืบซ่อนอยู่นะคะ ซึ่งสะสมสารจำเป็นเหมือนอวัยวะตันแต่ใช้เมื่อยามฉุกเฉิน
อื
ก็คือต้องมีเก็บไว้สำรองก่อนถ้าอวัยวะข้างบนเกิดเป็นอะไรขึ้นมาจะต้องดึงพวกนี้ขึ้นมาใช้
ม อื
นะคะเหมือน
มเรียกว่าอวัยวะกวงพิเศษ
เรียกว่ามีสมองไขกระดูกกระดูกเส้นเลือดถุงน้ำดีแล้วก็มดลูกตัวนี้เหมือนตัวยาอะไรคะ
สินแปะหอ
Praram9
อ๋อยาเม็ดตา Praram9 ครับ
คุณผู้หญิงถูก
อ่า โอ้เพราะฉะนั้นครบเลยนะครับ
เพราะใช่ค่ะถ้าไปเปิดตามเน็ตหรือว่าไป
สามตัว
หาที่หนังสือแพทย์ที่ไหนก็ตามเนี่ย มีครบก็คือตรงนี้เลย
นี่คือหลักการเลยครับของอวัยวะภายใน
นี่คือหลักการเลย ก็เลยเข้าใจว่าที่นี่ทำยามาเพื่อครบดูแล ทุกอวัยวะเลยนะคะโอเค
เพื่อการนี้โดยเฉพาะ โอ้นะฮะสุดยอดนะครับ ตบมือให้ Praram9หน่อยครับอืม
ทีนี้เรามาดูหลักๆนะคะหัวใจเนี่ยก็จะพูดถึงเส้นเลือดด้วยเพราะฉะนั้นสมุนไพรที่ดูแลหัวใจเนี่ยก็จะดูแลระบบหลอดเลือด
ครับ
นะคะระบบลิ้นก็คือการพูด
อืม การพูด
ใช่การพูดนะคะแล้วก็ความสมบูรณ์ที่หน้าคืออยากสวยที่หน้าก็ต้องบำรุงหัวใจให้ดี
อ่า เพราะฉะนั้นอยากสวยหัวใจต้องดูแลให้ดี
นะคะ ใช่ค่ะ <laughs>
อื มปลาซินสุย
ปอดก็คือผิวหนัง ปอดนะคะ ก็จะรวมถึงผิวหนังเปิดทวารที่จมูกก็คือระบบหายใจหอบหืดเอยนะคะที่เป็นกันนะคะก็
ครับ
มาจากตัวปอด
อ่า
ความสมบูรณ์ดูที่ขน
โอ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากบำรุงผิวหนังให้ผิวสวยผิวขาวผิวเต่งตึงก็ต้องบำรุงปอดให้ดีนะคะ
้ อื ม
ม้ามก็มาคู่กับกล้ามเนื้อเป็นอวัยวะที่บำรุงกันอยู่
ครับ
ม้ามกับกล้ามเนื้อแล้วก็ มาโชว์อยู่ที่ริมฝีปาก
ที่ริมฝีปากอืม
ใช่ถ้าริมฝีปากซีดดำแห้งแปลว่าน้ำม้ามไม่ค่อยดีละ
แห้งแตกอะไรพวกนี้แสดงว่าม้าไม่ดี เอาละ
นะคะ น้ำไม่ค่อยดีก็คือต้องบำรุงที่ม้ามแล้วก็คือเรื่องระบบน้ำเป็นส่วนใหญ่
ครับ อื ม
ค่ะ
ตับ
ตับก็เป็นเรื่องเส้นเอ็น ปวดเมื่อยง่ายหรือว่าเส้นเอ็น ติดขัดนู่นนี่นั่นเนี่ยจะเป็นเรื่องตับนะคะแล้วก็ตาบางท่านสายตาเริ่มไปก่อนละ
อืม ครับ อืมตายาวตาสั้น
ตาเล็บนะคะให้ทำไมตาเล็บแห้งอะไรนี้ก็จะมาจากเรื่องตับเราก็จะต้องมา
โอ้
บำรุงที่ตัวตับ
เพราะฉะนั้นต้องดูเล็บครับถ้าเล็บท่านไม่ค่อยสวยนะ นะซีดๆแตกๆอะไรอย่างนี้นะครับตับไม่ดี
ค่ะ ต่อไปเรื่องไต
อืม
ใช้ได้ค่ะ
ดีครับ
<laughs> ยังสวยอยู่นะคะ
โอ้ อาอียังสวยฮะ
ส่วนเรื่องไตก็จะมาควบคุมดูแลกระดูก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่กระดูกเปราะหักง่ายหรือว่า
ครับ
ต้องผู้ใหญ่นะคะ ก็คือสารไตเนี่ยเริ่มถดถอยอายุมากขึ้นละ 50-60 เนี่ยต้องระวังเรื่องกระดูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงได้ต้องมียาบำรุงไตเวลาเราไปหาหมอจีน บางท่านจะทำไมต้องบำรุงไต บำรุงไตเพราะเราได้กระดูก
อืม
พออายุมากแล้วกระดูกเราสำคัญนะคะ แล้วก็หูใครหู
หูไม่ค่อยได้ยินครับยกมือหน่อยฮะ
<laughs> นะคะก็
<laughs> หูตึง
เส้นผมมันมาคู่กันแปลว่าอะไร
ๆอ่า
ไตถ้าไตใครเริ่มถดถอยเริ่มพองขึ้นมาปุ๊บกระดูกเริ่มเสื่อม หูเริ่มไม่ค่อยได้ยิน
ไม่ค่อยได้ยิน
ผมก็เริ่มหงอก
โอ้หลายคนแล้วครับ
<laughs> อันนั้นแสดงว่าต้องดูแลเรื่อง
<laughs> ข้างหลังครับ
ไตนะคะ
ดูแลเรื่องไตอ๋อนะนี่คือ
ใช่